ผู้หญิงคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกา เห็นคู่หมั้นของเธอถูกคร่าชีวิตไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นเธอก็ถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับคนร้าย อย่างไรก็ตาม จากความประมาทของตำรวจในขณะนั้น คดีนี้จึงไม่สามารถปิดคดีได้ จนกระทั่ง 18 ปีต่อมา คนร้ายจึงถูกจับกุมโดยบังเอิญ และถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อตรวจค้นบ้านของคนร้าย ก็พบภาพถ่ายและวิดีโอของผู้หญิงจำนวนมากในคอมพิวเตอร์ เมื่อตำรวจเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกรังเกียจคนร้ายคนนี้มากขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคดีฆาตกรรมอันโด่งดังในสหรัฐอเมริกา ในคดีชายผู้ชั่วร้ายแห่งมัสโคกี เรามาทำความเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อย่างละเอียดกันค่ะ เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 16 สิงหาคม ปี 1986 กรมตำรวจเมืองมัสโคกี รัฐโอคลาโฮมา สหรัฐอเมริกา ได้รับสายแจ้งเหตุสายหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้และบอกว่า มีคนบุกเข้ามาในบ้านของเธอ ฆ่าคู่หมั้นของเธอ แล้วบังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์ด้วย เธอหวังว่าตำรวจจะรีบมาที่นี่โดยเร็ว เมื่อได้ยินดังนั้น ตำรวจก็รีบเร่งไปที่บ้านของหญิงสาวทันที แค่เห็นห้องนั่งเล่น ก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดความวุ่นวายขึ้นที่นี่ มีชายคนหนึ่งล้มลงอยู่ที่พื้น ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บจากของมีคม และมีของเหลวสีแดงกระเด็นไปทั่วร่างกาย ตอนที่เขาถูกพบ สัญญาณชีพจรของเขาก็ไม่มีแล้ว ถัดจากชายคนนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่ เสื้อผ้ายับเยินและผมของเธอก็ยุ่งมาก ราวกับว่าเธอเพิ่งถูกรังแกมา เห็นได้ชัดว่าเธอคือหญิงสาวที่โทรมาแจ้งเหตุ ตำรวจจึงรีบเข้าไปถามเธอทันทีว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ตามรายงานระบุว่าชื่อของเธอคือเจเน็ต เฮนส์ คู่หมั้นที่เสียชีวิตของเธอคือแกรี่ ราสัน ในคืนนั้น เนื่องจากแกรี่ทำงานหนัก เขาจึงเข้านอนเร็วกว่าปกติ ในทางกลับกัน เจเน็ตเข้าห้องนอนเพื่อเตรียมตัวพักผ่อนหลังจากอาบน้ำเสร็จ เธอเพิ่งผล็อยหลับไป แต่กลับถูกปลุกขึ้นจากเสียงดังในห้องนั่งเล่น เสียงดังนั้นดังมากจนทำให้แกรี่คู่หมั้นของเธอตื่นด้วย ในฐานะผู้ชาย แกรี่บอกให้เจเน็ตนอนต่อ และเขาได้ไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ขณะที่เจเน็ตหลับตาลงไม่ถึง 2 นาที เธอก็ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของคู่หมั้น เธอรีบวิ่งไปที่ห้องนั่งเล่น และพบชายแปลกหน้ากำลังทำร้ายแกรี่ด้วยอาวุธมีคมอยู่ ทันทีที่เขาเห็นเจเน็ตออกมาจากห้องนอน ชายคนนั้นก็หยุดทำร้ายแกรี่ และหันไปทางเจเน็ตแทน เขาขู่เจเน็ตว่าเธอควรเชื่อฟังเขาดีกว่า ไม่อย่างนั้นเขาจะจัดการเธอด้วย ตามคำให้การของเจเน็ต คนร้ายสวมชุดนอน กางเกงชั้นในและถุงมือ แต่ไม่ได้สวมรองเท้า เขาเป็นชายผิวขาว อายุประมาณ 20 ปี สูงอย่างน้อย 180 เซนติเมตร มีผมยาวสีบลอนด์และมีเครา แม้ว่าภาพลักษณ์ของคนร้ายจะไม่น่ากลัว แต่เจเน็ตก็กลัวมากจนขาอ่อนแรง หลังจากที่เธอเห็นคู่หมั้นของเธอถูกเขาทำร้ายต่อหน้าต่อตา ดังนั้นเมื่อคนร้ายมีอะไรกับเธอ เธอก็เลยไม่กล้าแม้แต่จะต่อต้านเขา ในช่วงเวลานั้น เธอได้วิงวอนต่อคนร้ายว่าจะทำอะไรกับเธอก็ได้ แต่อย่าฆ่าเธอเลย เพราะในท้ายที่สุดก็ไม่มีอะไรสำคัญกว่าชีวิตอีกแล้ว โชคดีที่คนร้ายยังมีความเป็นคนอยู่บ้าง หลังจากการกระทำอันชั่วร้ายสิ้นสุดลง เขาก็ออกจากที่เกิดเหตุไปโดยไม่ทำร้ายเจเน็ต แต่ก่อนจะไป เขาไม่เพียงแต่เอาชุดชั้นในของเจเน็ตไป แต่ยังเอากล้องมาถ่ายรูปเปลือยของเธอไว้ด้วย ถึงเจเน็ตจะรู้สึกอับอายมากในตอนนั้น แต่เธอก็รอดชีวิตมาได้ จากนั้นเธอก็โทรแจ้งตำรวจทันที หลังจากฟังคำให้การของเจเน็ตแล้ว จู่ๆตำรวจก็เข้ามามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย เพราะสิ่งที่เธอเพิ่งพูดมานั้นดูไม่สมเหตุสมผล ประการแรก คำให้การของเจเน็ตเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยนั้นแปลกมาก ใครจะมาที่นี่เพื่อก่ออาชญากรรม โดยสวมแค่ชุดนอนและกางเกงชั้นใน แม้แต่รองเท้าก็ไม่ใส่ด้วยซ้ำ นี่จึงเหมือนกับเธอให้การเท็จ ประการที่สอง จากการตรวจสอบทางนิติเวชพบว่ามีบาดแผลบนร่างกายคู่หมั้นของเธอทั้งหมด 24 แผล และแต่ละแผลก็ลึกมาก แสดงว่าคนร้ายคนนี้ต้องเป็นคนที่โหดร้ายป่าเถื่อนมากแน่ๆ แต่การเผชิญหน้ากับคนแบบนี้ เจเน็ตไม่เพียงแต่จะไม่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้น แต่เธอยังไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนบนร่างกายแม้แต่นิดเดียว ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันไม่สมเหตุสมผล ตำรวจจึงตัดสินใจให้เจเน็ตเข้าเครื่องจับเท็จเพื่อทดสอบดู แต่ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน ได้ค้นพบเบาะแสสำคัญในที่เกิดเหตุ และการค้นพบนี้เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าเจเน็ตไม่ได้โกหก จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตำรวจพบว่าหน้าต่างในห้องนั่งเล่นแตก นอกหน้าต่างนี้มีรอยเท้าผู้ชาย เท่ากับขนาดรองเท้าเบอร์ 11 อยู่ มีรอยบั้นท้ายอยู่ข้างๆ เห็นได้ชัดว่ามีคนเคยนั่งอยู่ตรงนี้เป็นเวลานาน และตรงข้ามหน้าต่างก็เป็นห้องน้ำพอดี หลังจากการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่า ร่องรอยนี้น่าจะเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ และเมื่อมองไปทางร่องรอยที่คนร้ายทิ้งไว้ ก็ยืนยันได้เลยว่า ชายคนนั้นจะต้องหันหน้าไปทางห้องน้ำอยู่ในขณะนั้นอย่างแน่นอน หลังจากได้รับเบาะแสนี้ ตำรวจก็พาเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่สูงเกิน 180 เซนติเมตร ไปทดสอบนั่งอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน และพบว่าเขาสามารถมองเห็นด้านในของห้องน้ำได้ เจเน็ตยังยอมรับด้วยว่า เธอไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำตอนที่อาบน้ำในคืนนั้น ตำรวจจึงสรุปว่าต้องมีคนนั่งแอบดูเจเน็ตอยู่ตรงนี้ และคนคนนั้นก็น่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้ เขาน่าจะนั่งอยู่ตรงนี้ในเวลานั้น โดยแอบดูเจเน็ตเป็นเวลานาน และทำให้เกิดแรงกระตุ้นที่ชั่วร้ายขึ้น ไม่นานหลังจากที่เจเน็ตเข้าไปในห้อง เขาก็ทุบกระจกหน้าต่างที่อยู่ตรงหน้า และบุกรุกเข้าไปในบ้านของเจเน็ต เพื่อตรวจสอบว่าข้อสันนิษฐานนี้ถูกต้องหรือไม่ ตำรวจจึงเริ่มมุ่งความสนใจไปที่สถานที่เกิดเหตุ เพื่อค้นหาร่องรอยที่คนร้ายทิ้งไว้ ในที่สุด ตำรวจก็พบรอยเท้าผู้ชายที่เหมือนกันเป็นจำนวนมากในห้องนั่งเล่น พูดง่ายๆก็คือ แม้ว่าคำให้การของเจเน็ตจะฟังดูไร้สาระในตอนแรก แต่เธอก็ไม่ได้โกหก ตำรวจจึงรีบเก็บรอยเท้าของคนร้ายไว้เป็นหลักฐานทันที ในขณะเดียวกัน ตัวอย่างของเหลวในร่างกายที่คนร้ายทิ้งไว้ในร่างกายของเจเน็ตก็ถูกเก็บเป็นหลักฐานเช่นกัน อย่างไรก็ตาม สหรัฐอเมริกาในช่วงปี 1980 ยังไม่มีการจัดตั้งฐานข้อมูล DNA ดังนั้นตำรวจจึงไม่สามารถใช้ข้อมูลนี้เพื่อคลี่คลายคดีได้ ต้องหาผู้ต้องสงสัยให้พบเท่านั้น จึงจะสามารถทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ เมื่อพิจารณาจากหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่ในปัจจุบัน ยังไม่เพียงพอที่จะคลี่คลายคดีนี้ได้ ตำรวจจึงหาคนจัดทำข้อมูลอาชญากร หรือที่เรียกว่าโปรไฟเลอร์ มาร่วมมือคลี่คลายคดีนี้ทันที โปรไฟเลอร์เป็นอาชีพพิเศษที่มีการฝึกอบรมวิชาชีพ พวกเขาจะวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ เช่นวิธีการดำเนินการของอาชญากร สถานที่เกิดเหตุ และลักษณะของอาชญากรรม ซึ่งสามารถสรุปถึงความคิด เพศ อายุ ภูมิหลังทางอาชีพ รูปร่างหน้าตา บุคลิกภาพ และคุณลักษณะอื่นๆของอาชญากร เพื่อช่วยให้ตำรวจจำกัดขอบเขตการค้นหาให้แคบลง และหยุดยั้งการทำผิดกฎหมายต่อไปได้อย่างทันท่วงที ตามการคาดเดาของโปรไฟเลอร์ FBI แรงจูงใจของอาชญากรนั้นเรียบง่ายมาก นั่นคือเพื่อครอบครองเจเน็ต เนื่องจากคนร้ายไม่เคยเห็นคู่หมั้นของเจเน็ต เมื่อเขาแอบดูเธอ เขาจึงเข้าใจผิดว่าเจเน็ตเป็นผู้หญิงที่อาศัยอยู่ตามลำพัง จนกระทั่งเขาบุกเข้าไปและพบกับแกรี่ที่ออกมาจากห้องนอน เขาจึงรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เนื่องจากเขาไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับสถานการณ์นี้ เขาจึงตื่นตระหนกเล็กน้อยหลังจากเห็นแกรี่ และได้สังหารแกรี่ด้วยอาวุธมีคม จากพฤติกรรมของเขา โปรไฟเลอร์คาดการณ์ว่า สภาวะทางจิตใจของคนร้ายไม่ค่อยดีนัก และน่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาฆ่าใครสักคน ดังนั้นเขาน่าจะอายุไม่มาก และคาดว่าเขาน่าจะมีอายุระหว่าง 22 ถึง 27 ปี เขามักจะมีพฤติกรรมถ้ำมอง มีการศึกษาอย่างน้อยระดับมัธยมปลาย และที่อยู่อาศัยของเขาน่าจะอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุมากเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากผ่านประสบการณ์ทำร้ายคนอื่นเป็นครั้งแรก สภาพจิตใจของคนร้ายจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน ทำให้เขาน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว และมีแนวโน้มมากที่เขาจะออกจากมัสโคกีไปซ่อนตัว ดังนั้นตำรวจจึงเริ่มดำเนินการสอบสวนผู้อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงทันที ทีละคนตามลักษณะที่ใกล้เคียงกับคนร้ายที่โปรไฟเลอร์ระบุ หลังจากสอบปากคำครัวเรือนใกล้เคียงกว่า 100 ครัวเรือน ในที่สุด ตำรวจก็พบผู้ต้องสงสัยที่ตรงกับคำอธิบายของโปรไฟเลอร์ในอีก 2 สัปดาห์ต่อมา ชายคนนี้ชื่อบิล วินเทอร์ส ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของแกรี่สองช่วงตึก พ่อแม่ของเขาย้ายไปมิสซูรีเมื่อปีที่แล้ว และปัจจุบันเขาอาศัยอยู่ในมัสโคกีตามลำพัง ร่างกายของเขาผอมพอที่จะมุดหน้าต่างบ้านของแกรี่ได้ และในวันที่ 3 หลังเกิดเหตุ จู่ๆ เขาก็ออกจากมัสโคกีไปที่มิสซูรีเพื่ออาศัยอยู่กับพ่อแม่ ซึ่งสอดคล้องกับการคาดเดาของโปรไฟเลอร์ ตำรวจรีบรุดไปยังมิสซูรีทันที และหาบิลจนพบ เมื่อถูกตำรวจสอบสวน บิลก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าเขาไม่ได้ทำร้ายแกรี่ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา เขาอาสาเอารอยเท้าของเขาให้ตำรวจตรวจสอบ หลังจากการเปรียบเทียบอย่างละเอียด ในที่สุดแพทย์นิติเวชก็พบว่ารอยอุ้งเท้าของบิลไม่ตรงกับของคนร้าย ตำรวจจึงตัดบิลออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย และพวกเขาทำได้แค่สืบสวนต่อไปเท่านั้น ในไม่ช้า ตำรวจก็ค้นพบชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ชื่อโจนาธาน เกรแฮม ซึ่งมีลักษณะตรงกับคนร้ายหลายอย่าง แต่หลังจากการสอบสวน ตำรวจก็ตัดเขาออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างรวดเร็ว เพราะเขาเข้าร่วมกองทัพและออกจากบ้าน1สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบการสอบสวน ก็เห็นประกาศรับสมัครเข้ากรมด้วยตาตัวเอง คือเมื่อ1สัปดาห์ที่แล้วจริงๆ นี่แสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีเวลาที่จะก่ออาชญากรรมได้ ดังนั้นเขาจึงถูกตัดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยด้วย ตั้งแต่นั้นมา ตำรวจก็ไม่เคยพบผู้ต้องสงสัยที่เข้าเงื่อนไขเลย คดีนี้ค่อยๆกลายเป็นคดีที่ปิดไม่ได้ จนกระทั่งผ่านไป3ปี ก็มีเบาะแสใหม่ๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีนี้ ในเดือนเมษายน ปี 1989 นักโทษคนหนึ่งในเรือนจำมัสโคกีได้เริ่มให้เบาะแสเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของแกรี่ แก่ผู้คุมเพื่อลดโทษของเขา เขาบอกว่าเพื่อนของเขาในตอนนั้น บ๊อบ จอห์นสัน เป็นคนที่น่าสงสัยมาก เพราะในคืนที่เกิดเหตุ คือช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 16 สิงหาคม ปี 1986 เมื่อบ๊อบกลับมาบ้าน ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยของเหลวสีแดง และบอกว่าเพิ่งฆ่าคนมา แม้ว่าบ๊อบจะไม่ได้บอกว่าเขาทำร้ายใครในเวลานั้น แต่เมื่อพิจารณาจากช่วงเวลาแล้ว คนที่เขาทำร้ายน่าจะเป็นแกรี่ หลังจากทราบข่าว ในช่วงแรกตำรวจไม่ได้สนใจมากนัก เพียงวางแผนสอบสวนแบบไม่เป็นทางการตามปกติต่อไป ยังไงความน่าเชื่อถือในคำพูดของนักโทษก็ไม่สูงอยู่แล้ว แต่เมื่อตำรวจเห็นรูปของบ๊อบก็รู้สึกว่าคราวนี้อาจจะเจอคนที่ใช่แล้วก็ได้ เนื่องจากตำรวจได้สเก็ตภาพคนร้ายตามคำให้การของเจเน็ต และรูปร่างหน้าตาของชายที่ชื่อบ๊อบก็มีความคล้ายคลึงกันหลายประการกับภาพสเก็ตนั้น ตำรวจจึงเริ่มสอบสวนบ๊อบทันที อดีตภรรยาของบ๊อบเล่าว่า บ๊อบว่างงานและยังสูบสิ่งผิดกฎหมายอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงมักอาศัยการปล้นและขโมยเพื่อหาเลี้ยงชีพ ยิ่งไปกว่านั้น เขาบังเอิญออกจากมัสโคกีในวันที่2หลังเกิดเหตุ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปที่ไหน แต่เขาอยู่ที่นั่นนานกว่าครึ่งปีก่อนจะกลับมา หลังจากได้รับเบาะแสนี้ ตำรวจเริ่มสงสัยในตัวบ๊อบมากขึ้น พวกเขาไปพบเจเน็ตซึ่งเป็นเหยื่อในปีนั้นทันที และนำรูป2-3รูปออกมาเพื่อขอให้เธอระบุตัวคนร้าย และเธอก็เลือกรูปของบ๊อบโดยไม่ลังเลเลย เธอบอกว่านี่คือคนร้ายที่ข่มเหงเธอในตอนนั้น จากการระบุตัวคนร้ายจากเหยื่อโดยตรง ตำรวจก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป พวกเขาได้จับกุมบ๊อบและนำตัวเขากลับไปที่สถานีตำรวจทันที หลังจากถูกจับกุม บ๊อบก็แสดงท่าทีไร้เดียงสา และบอกว่าต้องมีคนใส่ร้ายเขาแน่นอน แต่โดยสัญชาตญาณของตำรวจ พวกเขาจึงไม่เชื่อกลอุบายของบ๊อบ ท้ายที่สุดแล้ว คนร้ายที่ระบุตัวจากเหยื่อโดยตรง จะผิดพลาดได้ยังไง ตำรวจไม่ต้องการเสียเวลากับเขาอีก หลังจากยื่นขอหมายค้นจากสำนักงานอัยการ พวกเขาก็ได้รับข้อมูล DNA และรอยเท้าของบ๊อบมา หลังจากนั้นแค่รอผลการเปรียบเทียบออกมา เขาก็จะไม่สามารถพูดอะไรเหลวไหลได้อีก แต่เมื่อผลการเปรียบเทียบออกมา ตำรวจก็ต้องตกใจ เพราะรอยเท้าและ DNA ของบ๊อบไม่ตรงกับของคนร้ายเลย พูดง่ายๆก็คือ บ๊อบไม่ใช่อาชญากรตัวจริงที่สังหารแกรี่ หรือว่าเขาจะมีพี่น้องฝาแฝด แต่หลังการสอบสวน พบว่าบ๊อบไม่มีพี่น้องเลย ตำรวจจึงเริ่มสงสัยอีกครั้ง ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเจเน็ต ท้ายที่สุดแล้ว คนคนหนึ่งจะชี้ตัวคนที่ข่มเหงตนเองผิดได้ยังไง แต่เมื่อมีความคิดนี้เกิดขึ้น ตำรวจก็ตัดเธอออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยทันที เพราะตามคำให้การของแพทย์ของเจเน็ตบอกว่า การมองเห็นในตาทั้งสองข้างของเธอแย่มาก และเธอไม่ได้สวมแว่นตาในขณะเกิดเหตุ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่เธอจะเข้าใจผิดคนสองคนที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกัน เมื่อมาถึงจุดนี้ การสอบสวนคดีนี้ก็กลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง เวลาผ่านไปอีก 3 ปี นับตั้งแต่แกรี่ถูกฆาตกรรม เจเน็ตก็ย้ายออกจากบ้านที่เกิดเหตุ เดิมทีเธอจะขายบ้านหลังนี้ แต่ทุกคนรู้ว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้าน ดังนั้นจึงไม่มีใครยินดีที่จะซื้อบ้านหลังนี้เลย บ้านหลังนี้จึงตั้งอยู่เฉยๆอย่างนั้นเป็นเวลา 6 ปี วันหนึ่งในเดือนมิถุนายนปี 1992 เนื่องจากคดีของแกรี่ไม่เคยคลี่คลายได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบการสอบสวนจึงไม่สามารถปล่อยคดีนี้ไปได้ ดังนั้นเมื่อเขาเดินผ่านบ้านที่แกรี่ถูกฆาตกรรม เขาจึงเดินเข้าไปในบ้านโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อเดินไปที่ห้องครัว จู่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องตกตะลึง พอพบชุดชั้นในผู้หญิงอยู่บนพื้น และชุดชั้นในนั้นก็สะอาดมาก ต้องเข้าใจก่อนว่าบ้านหลังนี้ว่างมา 6 ปีแล้ว และมีฝุ่นสะสมเต็มไปหมด แต่ชุดชั้นในนี้ไม่มีฝุ่นเลย เห็นได้ชัดว่ามีคนที่มาที่นี่ไม่นานมานี้ได้ทิ้งมันไว้ แต่ใครกันจะแปลกขนาดนี้ที่ทิ้งชุดชั้นในไว้ที่นี่ เหตุการณ์นี้ถือว่าผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำชุดชั้นในนี้กลับไปที่โรงพักเพื่อตรวจสอบ และจากด้านในของชุดชั้นในก็มีเนื้อเยื่อสะเก็ดผิวหนังของมนุษย์ชิ้นหนึ่งถูกนำออกมา หลังจากการเปรียบเทียบ DNA แพทย์นิติเวชพบว่าเนื้อเยื่อสะเก็ดผิวหนังนั้นจริงๆแล้วเป็นของเจเน็ต ตำรวจจึงเชิญเธอไปที่โรงพักเพื่อตรวจสอบ ในที่สุดเจเน็ตก็ยืนยันด้วยปากตัวเองว่า ชุดชั้นในนั้นคือชุดที่เธอใส่ในคืนเกิดเหตุ ซึ่งก็คือชุดชั้นในที่คนร้ายนำติดตัวไปด้วย ดังนั้นตำรวจจึงตั้งข้อสงสัยว่า ชุดชั้นในนั้นน่าจะถูกคนร้ายทิ้งไว้หลังจากที่เขากลับมาที่เกิดเหตุ ซึ่งหมายความว่า ตอนนี้เขาน่าจะกลับมาที่มัสโคกีแล้ว เมื่อพิจารณาว่ามีความเป็นไปได้สูงที่คนร้ายจะก่อเหตุซ้ำ ตำรวจจึงได้สอบสวนคดีถ้ำมองใหม่ทั้งหมดอีกครั้ง คนร้ายที่ถูกจับกุมหลายคนถูกตรวจ DNA แต่น่าเสียดายที่ไม่พบคนร้ายในคดีของแกรี่เลย แม้ว่าตำรวจจะจับคนร้ายไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่ากรมตำรวจมัสโคกีจะมีความก้าวหน้าในการคลี่คลายคดีนี้แล้ว จากนี้ไป เมื่อมีการจับกุมคนร้ายในคดีถ้ำมอง ถึงจะเป็นคดีที่เกิดขึ้นในเมืองใกล้เคียงก็ตาม พวกเขาจะขอ DNA เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับ DNA ของคนร้ายในคดีของแกรี่ ด้วยวิธีนี้ กรมตำรวจมัสโคกีได้ตรวจสอบคนร้ายหลายสิบคน ที่มีความผิดฐานถ้ำมอง ตั้งแต่ปี 1992 ในที่สุด ด้วยความมุมานะของตำรวจ ในปี 2004 หรือ 12 ปีต่อมา ในที่สุดพวกเขาก็พบเบาะแสที่จะคลี่คลายคดีนี้ได้ ในเดือนเมษายน ปี 2004 กรมตำรวจเอ็ดมันในรัฐโอคลาโฮมา ได้รับแจ้งเหตุทางโทรศัพท์สายหนึ่ง ชายคนหนึ่ง ชื่อสกอตต์ เอ็กเกิลสตัน โทรแจ้งตำรวจและรายงานว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ดูเหมือนว่ามีคนถ้ำมองบ้านของเขา บางครั้งผู้ชายคนนั้นถึงกับแอบถ่ายรูปบ้านผ่านช่องว่างในมู่ลี่ด้วย หลังจากทราบเหตุ ตำรวจจึงจัดตำรวจนอกเครื่องแบบให้ไปเฝ้าที่บ้านของสกอตทันที เพื่อรอให้คนร้ายปรากฏตัว และมีผู้ต้องสงสัยสวมชุดดำโผล่มาจริงๆ ตำรวจนอกเครื่องแบบจึงรีบเข้าจับกุมคนร้ายทันที หลังจากจับกุม ตำรวจพบเครื่องมือผิดกฎหมายจำนวนมากในกระเป๋าเป้สะพายหลังของชายถ้ำมอง ได้แก่ อาวุธมีคมหลายขนาด กุญแจมือสามคู่ ยาคุมกำเนิด เจลหล่อลื่น ของเล่นไฟฟ้า อุปกรณ์สะเดาะกุญแจ และผ้าโพกศีรษะที่ปิดหน้าหลายชิ้น เป็นต้น เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนร้ายที่ทำผิดซ้ำจนเป็นนิสัย แต่ที่ดึงดูดความสนใจตำรวจมากที่สุด ก็คือเท้าทั้งสองข้างของเขา เพราะคนคนนี้เท้าเปล่าอยู่ ซึ่งเป็นนิสัยที่เหมือนกับคนร้ายในคดีของแกรี่เมื่อ 12 ปีที่แล้ว ดังนั้นหลังจากที่กรมตำรวจมัสโคกีทราบข่าวนี้ พวกเขาก็ส่งคนไปในคืนนั้นทันที และร่วมมือกับกรมตำรวจเอ็ดมันสอบปากคำบุคคลนี้ จากการสอบสวน บุคคลนี้ชื่อว่าโจนาธาน เกรแฮม หลังจากได้ยินชื่อนี้ กรมตำรวจมัสโคกีก็นึกถึงคนคนหนึ่งขึ้นมาทันที เพราะกรมตำรวจมัสโคกีเคยสอบสวนเขาเมื่อ 18 ปีที่แล้ว เพียงแต่ในปีนั้น ตำรวจพบว่าโจนาธานออกจากบ้าน เพื่อเข้าร่วมกองทัพ1สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ และมีหนังสือแจ้งการรับราชการทหารเป็นหลักฐาน ดังนั้นตำรวจจึงตัดเขาออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย พูดง่ายๆก็คือ โจนาธานไม่สามารถเป็นคนร้ายในคดีแกรี่ได้ เป็นผลให้กรมตำรวจมัสโคกีหยุดมีส่วนร่วมในการสอบสวนโจนาธาน และเตรียมที่จะกลับไปที่มัสโคกีในวันรุ่งขึ้น แม้ว่าโจนาธานจะไม่ใช่คนร้ายที่สังหารแกรี่ แต่เมื่อเขาถูกจับกุม เขามีเครื่องมือที่สามารถก่ออาชญากรรมจำนวนมากติดตัวอยู่ด้วย ตำรวจจึงมีเหตุให้เชื่อได้ว่า เขาต้องเป็นคนร้ายที่กระทำผิดจนเป็นนิสัยอย่างแน่นอน อาชญากรรมที่เขาก่อนั้น ไม่ใช่แค่อาชญากรรมเดียวเท่านั้น กรมตำรวจเอ็ดมันจึงเข้าตรวจค้นบ้านของโจนาธานทันที และพวกเขาพบสิ่งไม่ดีจำนวนมาก ที่ทำให้พวกเขาโกรธมาก ตำรวจพบภาพถ่ายและวิดีโอของผู้หญิงจำนวนมากที่ไม่สวมเสื้อผ้าในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของโจนาธาน นอกจากนี้ยังมีวิดีโอบางส่วนเกี่ยวกับอาชญากรรมด้วย เบื้องต้นประเมินว่ามีเหยื่ออย่างน้อย 30 ราย และการกระทำที่ชั่วร้ายของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ ต่อมาตำรวจพบภาพถ่ายที่คล้ายกันจำนวนมากในกล่องกระดาษแข็ง ทั้งหมดเป็นภาพที่ถ่ายด้วยฟิล์ม มีหลายคนในภาพที่ดูเหมือนมีอายุแค่ 10 ปี มีภาพถ่ายหนึ่งใบที่ได้รับความสนใจจากตำรวจเป็นพิเศษ เพราะเหยื่อในรูปนี้จริงๆแล้วก็คือเจเน็ตคู่หมั้นของแกรี่ แต่ทำไมโจนาธานถึงมีรูปถ่ายของเจเน็ตกันล่ะ หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ตำรวจได้เปรียบเทียบ DNA ของโจนาธานกับ DNA ของคนร้ายในคดีของแกรี่ และผลลัพธ์ก็คือ DNA ทั้งสองชุดนั้นตรงกัน พูดง่ายๆก็คือ โจนาธานเป็นคนร้ายที่สังหารแกรี่ในปีนั้น แต่เขาก่ออาชญากรรมได้ยังไง ในเมื่อเขาได้ไปเข้าร่วมกองทัพแล้ว ด้วยคำถามนี้ ตำรวจจึงทำการตรวจสอบข้อมูลการเกณฑ์ทหารของโจนาธานอีกครั้ง จากนั้นก็พบว่าโจนาธานควรจะรายงานตัวต่อกองทัพ1สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุในปีนั้น แต่เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้ายในขณะนั้น การรายงานตัวของเขาจึงล่าช้าไป 10 วัน ดังนั้นเวลาเข้ากรมทหารที่แท้จริงของโจนาธาน คือวันที่ 3 หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว พูดง่ายๆก็คือ เขามีเวลาที่จะก่ออาชญากรรม เนื่องจากไม่ได้แก้ไขวันที่ในใบแจ้งการรับราชการทหารในทันที ตำรวจจึงถูกทำให้เข้าใจผิดในปีนั้น ข้อสงสัยทั้งหมดกระจ่างแล้ว เมื่อเผชิญกับหลักฐานที่ชัดเจน โจนาธานก็ไม่มีข้อแก้ตัวอีกต่อไป เขายอมรับสารภาพและบอกว่าเขาก่อเหตุยังไงบ้าง ตามที่โจนาธานให้ปากคำ เขามีนิสัยชอบถ้ำมองตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ในคืนที่เกิดเหตุ เขากำลังเดินเล่นอยู่ข้างนอก พยายามค้นหาเป้าหมายที่จะลงมือ เมื่อเขาเดินผ่านบ้านของเจเน็ต เขาบังเอิญเห็นเจเน็ตกำลังอาบน้ำพอดี เขาจึงนั่งถ้ำมองจากนอกหน้าต่าง และในระหว่างนั้น เขาก็มีความต้องการทางเพศขึ้นมา ดังนั้นหลังจากที่เจเน็ตอาบน้ำเสร็จและไปเข้านอน เขาก็บุกเข้าไปในบ้านของเจเน็ตอย่างบุ่มบาม และเตรียมที่จะทำเรื่องไม่ดีกับเธอ แต่โจนาธานในเวลานั้นไม่รู้ว่าเจเน็ตอาศัยอยู่กับคู่หมั้นของเธอ ยิ่งไปกว่านั้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาบุกเข้าไปในบ้านของคนอื่น ดังนั้นเมื่อเขาเห็นแกรี่ เขาจึงตื่นตระหนกมาก เขาหยิบอาวุธมีคมขึ้นมา วิ่งไปหาแกรี่ จากนั้นหลับตาแทงแกรี่อย่างต่อเนื่อง เขาไม่หยุดจนกระทั่งเห็นเจเน็ตปรากฏตัว จากนั้นเขาก็จับเจเน็ตเป็นตัวประกัน และบังคับให้เธอมีอะไรกับเขา เมื่อโจนาธานกลับบ้าน เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกที่เขาทำร้ายใครบางคน เขาจึงกังวลอยู่เสมอว่าจะถูกตำรวจจับ เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ และน้ำหนักก็ลดลงมากจริงๆ โชคดีที่เขารายงานตัวต่อกองทัพอีก 3 วันต่อมา จึงหลบหนีจากการตามล่าของตำรวจได้ และไม่กลับมาจนถูกปลดประจำการออกจากกองทัพ ในเดือนมิถุนายน ปี 1992 ซึ่งเป็นวันที่ 2 หลังจากที่เขากลับมา เขากลับไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับชุดชั้นในของเจเน็ต เขาทำอะไรแปลกๆ และทิ้งชุดชั้นในไว้ตรงนั้น เพื่อเป็นสัญญาณว่าในที่สุดเขาก็กลับมาแล้ว นี่คือสาเหตุที่ตำรวจพบชุดชั้นในของเจเน็ตในบ้านที่ถูกทิ้งร้างมาแล้ว 6 ปี ณ จุดนี้ แนวทางของคดีนี้ชัดเจนอย่างสมบูรณ์แล้ว ตำรวจจึงนำโจนาธานเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทันที เมื่อวันที่ 24 มกราคม ปี 2005 คดีดังกล่าวได้รับการไต่สวนอย่างเป็นทางการ ในศาลแขวงของรัฐบาลกลางโอคลาโฮมา เนื่องจากมีการฝ่าฝืนกฎหมายอย่างชัดเจน และมีหลักฐานเพียงพอ คณะลูกขุนจึงตัดสินอย่างเป็นเอกฉันท์ว่า โจนาธาน เกรแฮม มีความผิดในข้อหาทำการฆาตกรรมที่มีการไตร่ตรองไว้ก่อนโดยเจตนา และข้อหาล่วงละเมิดกระทำชำเรา เขาถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่สามารถขอทัณฑ์บนได้ สำหรับคดีน่าขยะแขยงที่โจนาธานกระทำนี้ เนื่องจากมีเหยื่อจำนวนมาก ระยะเวลาในการสอบสวนจึงค่อนข้างยาวนาน และเป็นไปไม่ได้ที่จะสรุปผลได้ในเวลาอันสั้น อย่างไรก็ตาม ในสหรัฐอเมริกา การตัดสินประหารชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างแรกคือ จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข 2 ประการ ประการแรก คณะลูกขุนทั้งหมดจะต้องลงความเห็นโทษประหารชีวิตอย่างเป็นเอกฉันท์ ประการที่ 2 ต้องทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตในคดีอาญาร้ายแรง นอกจากทำร้ายแกรี่แล้ว โจนาธานไม่ได้ทำให้ใครเสียชีวิตในคดีอื่น ดังนั้นแม้ว่าพฤติกรรมของเขาจะน่ารังเกียจและน่ากลัว แต่ก็อาจเป็นเรื่องยากที่จะถูกตัดสินประหารชีวิต เอาละค่ะ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดสำหรับวิดีโอนี้ หากคุณชอบช่องของฉัน โปรดกดติดตาม กดไลค์ ก่อนจะไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ